แกะ อารมณ์ที่จิตไปตั้งอาศัยแต่ละตัวออก นะ เพราะอารมณ์มันก็มีหลายรูปแบบไง อย่างพอเราทำสมาธิไปได้ปฐมฌานทุติยฌานพวกนี้อารมณ์หมดเลย นะ พอได้อารมณ์แบบนี้ละเอียดปานีตนึกว่า นิพพานแล้ว พวกปริพาชกนักบวชทั้งหลายก็เลยไปสุดกันแค่นั้นไง บางคนสุดแท้ปฐมฌานทุติยฌาน บางคนเก่งไปถึงอากาสาก็สุดแค่นั้นไปถึงเนวสัญญานึกว่าสุดแค่นั้น ไปถึงสัญญาเวทิตนึกว่าสุดแค่นั้น อย่างอีก เห็นนะ พระองค์เรียกธาตุนานัตตะ นะ ธาตุนานัตตะธาตุมันมีประมาณมากเลย เนี่ย นั้นอารมณ์ที่วิญญาณไปตั้งมันโอ้โหมากมาย เนกขัมมะหลีกออกจากกามกามภพ หลีกออกจากความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นึกว่าจะรอดนะไม่รอดไปติดเนกขัมมะอีก เนกขัมมะก็เป็นรูปภพ มีภพให้ติดอีก ไปเจอรูปภพอีกตั้งหลายระดับ หลุดจากรูปภพ ไปได้อารูปติดอารูปอีก อารูปอีกก็มีอีกตั้งหลายระดับ ใช่ไหม หลุดอารูปแล้วเจอสัญญาเวทยิต ใช่ไหม ไปติดตรงวิญญาณ นะ ไปติดตรงวิญญาณสี่ระดับอีกอะ เห็นไหม อีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว แต่ถ้าไม่ได้สดับไม่หลุด กลับมาเกิดใหม่ เว้นผู้ได้สดับ นะก็คติเดียวคืออรหัตผล นะ เนี่ย โอ้โหมันมีตัวหลอกเราเยอะเลยอะนะ มีตัวหลอกเราเยอะมากเลย ก็เลยวกมาที่พระองค์บอกว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า มันใช้ได้กับ ข้อธรรมชั้นลึกเลยนะ มันไม่ใช่แค่ข้อธรรมชั้นตื้นๆที่เรานั่งอ่านข่าวแล้วอ๋ออันนี้ไม่จริงหรอกอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าไม่แค่นั้น ถ้าเห็นอย่างเงี้ยจะเห็นว่าไอ้แค่นี้ตื้นมากเลยใช่ไหม นะ ไอ้นั่งอ่านข่าวแล้วไม่เชื่อเนี่ยอันนี้ตื้นมากเลย โอ้พระองค์เนี่ย ถ้ากับบทธรรมเนี่ยใช้ได้ยัน นู่นนะสัญญาเวทยิตเนี่ย พวกได้สมาธิทุกระดับเลย พระสารีบุตรมีปัญญาตรงนี้เลยไม่เชื่ออะไรสักอัน ได้สมาธิ พระสารีบุตร มีปัญญาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของปัญญาเนี่ย แต่ไม่ใช่ทำสมาธิไม่ได้ทำได้ด้วยนะ ทำได้แล้วทำเก่งด้วยนะ แต่มุมในการเห็นธรรมของ ท่านเนี่ยท่านเห็นด้วยปัญญา ท่านไม่ปล่อยเพลิดเพลินในสมาธิเลย พอถึงสมาธิขั้นใดที่ท่านได้ปุ๊บ ท่านก็พิจารณาว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาไอ้ที่มีมาแล้วก็หมดไป ดับไปหมดไป เท่ากับจับเข้าอริสัจสี่หมดเลยเห็นไหมหรือจับไปเข้าอตัมมยตานะ เกิดดับหมด